เวลาสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่แล้วใจลอย เหมือนคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ตลอดค่ะจะมีวิธีปฏิบัติอย่างไรคะ
ใจธรรมชาติของใจนะจะลอยไปลอยมา ห้ามมันไม่ได้หรอก มันก็ต้องมีอุบายวิธีในการทำสมาธินะ อันแรกเราต้องเลือกอารมณ์ของสมาธิซะก่อนว่า อารมณ์ของสมาธิชนิดไหนที่เราอยู่ด้วยแล้วจิตใจมีความสุข ต้องรู้จักเลือก ไม่ใช่เห็นว่าคนอื่นเขาพุทโธหรือเขาหายใจแล้วเขาก็ทำสมาธิได้แล้วเราจะต้องได้ตามเขาไม่จำเป็นเลยแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก คนไหนชอบพุทโธนะพุทโธแล้วสบายใจนะเราก็พุทโธถ้าเมื่อไหร่เราพุทโธด้วยความสบายใจนะจิตจะไม่หนีไปที่อื่นโดยที่เราไม่ได้บังคับสมาธิจะเกิด สมาธิไม่ได้เกิดจากการบังคับจิตนะแต่สมาธิเกิดเพราะว่าจิตเนี่ยมันพึงพอใจมันเคล้าเคลียอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มันมีความสุขงั้นเคล็ดลับของการทำสมาธิก็คือการรู้จักเลือกอารมณ์ที่จิตมีความสุขที่อยู่ด้วยนะ อย่างหลวงพ่อนะ มีคราวหนึ่งไปหาอาจารย์มหาบัวคนรุ่นหลังๆจะเรียกท่านว่าหลวงตาบัว นะ ไป หาท่านนะ แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยจิตหลวงพ่อตอนเนี้ยนะที่ว่าดูจิตดูไม่ถึงจิตแล้ว นะต้องเชื่อเรานะตรงนี้สำคัญนะเราผ่านมาด้วยตัวเราเองเลยอะไรๆก็สู้บริกรรมไม่ได้ เนี่ยหลวงตามหาบัวท่านบริกรรมพุทโธพุทโธนะตั้งแต่แรกจนกระทั่ง เป็นที่พออกพอใจของท่านเลยนะ ตั้งแต่ต้นจนจบของท่านนะท่านว่าอย่างนั้นนะ นี่ท่านบอกว่าหลวงพ่อบอกอะไรๆก็สู้บริกรรมไม่ได้ หลวงพ่อก็มากลับมานะรีบมาพุทโธใหญ่เลยพุทโธพุทโธพุทโธนะจิตทุกข์เหมือนทุกข์ใจจะระเบิดเลย รู้สึกว่าพุทโธนี่เป็นส่วนเกินจิตไม่เอาพุทโธ พอจิตมันไม่ยอมเอาพุทโธอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าดีดีพุทโธดีนะก็มาพิจารณาว่าทำไมครูบาอาจารย์ให้พุทโธ ก็พบว่าอ๋อเพราะจิตเราฟุ้งออกไปข้างนอกจิตเราไม่ถึงฐานนั่นเองไม่ตั้งมั่น เราก็เลยอ๋อถ้าทำให้จิตตั้งมั่นเราก็อยู่กับลมหายใจเพราะหลวงพ่อฝึกอานาปานสติมาตั้งแต่7 ขวบมาหายใจนะหายใจแป๊บเดียวก็สงบนะ จิตก็รวมเข้ามาก็มีพลังก็พัฒนาต่อได้ เพราะงั้นเราต้องรู้จักเลือกอารมณ์ไม่ใช่ว่าครูบาอาจารย์พุทโธเราก็ต้องพุทโธครูบาอาจารย์หายใจก็ต้องหายใจนะแต่อารมณ์ที่เราจะใช้เนี่ยมีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งต้องเป็นอารมณ์ที่ไม่ยั่วกิเลส ถ้าเป็นอารมณ์ที่ยั่วกิเลสหรือผิดศีลผิดธรรมนะถึงอยู่แล้วมีความสุขมีความสบายใจก็อย่าไปเอานะมันจะมีผลที่ไม่ดีในภายหลังอย่างบางคนตกปลาแล้วสงบมีไหมตกปลาแล้วสงบ ในวรรณคดีมีอยู่คนหนึ่งตกปลาแล้วสงบใครรู้ไหม ใครจำได้ใครเคยได้ยินชื่อขงเบ้งบ้าง นึกออกไหมอ๋อเลยใช่ไหม เขายกทัพจะมาตีเสฉวนยกมาตั้งหลายทิศทางใช่ไหมเสฉวนเพิ่งจะตั้งตัวใหม่ๆนะเล่าปี่ก็เพิ่งจะตายยังไม่รู้จะสู้ยังไง ขงเบ้งไปตั้งตกปลา เอ๊ะตายยังไม่รู้นะอาจจะยังไม่ตายก็ได้หลวงพ่อจำไม่ได้แล้วเล่าปี่นะแต่ตอนนี้ตายแล้วนะ ตอน <laughs> ขงเบ้งคิดไม่ออกขงเบ้งไปนั่งตกปลาสบายใจผ่อนคลายนะผ่อนคลายนะสมองแจ่มใส คิดออกแต่เรื่องการปฏิบัติเนี่ยยกเว้นนะตกปลาอย่าไปเอาเลยนะ มันมีผลไม่ดีในภายหลังนะ งั้นเราเลือกอารมณ์ที่เป็นกุศล แล้วอยู่กับอารมณ์ที่เป็นกุศลเรื่อยๆใจมีความสุขอยู่ในอารมณ์อันใดใจไม่ฟุ้งซ่านไปอารมณ์อื่น เมื่อใจอยู่ในอารมณ์เดียวไม่ฟุ้งซ่านไปสู่อารมณ์อื่นใจก็มีสมาธิหลักของสมาธิแค่นี้เอง งั้นในอภิธรรมถึงสอนบอกว่าความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ ต้องมีความสุข สมาธิถึงจะเกิดถ้าพุทโธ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  ไม่มีความสุขไม่เกิดหรอกหายใจไป อย่างนี้นะไม่มีความสุขสมาธิไม่เกิดหรอก นะงั้นเราต้องเลือกนะ บางคนคิดถึงพระพุทธเจ้ามีความสุขเนี่ย คิดถึงธรรมะคิดถึงพระสงฆ์มีความสุข บางคนทำบุญให้ทานนะคิดถึงบุญถึงทานที่ทำแล้วมีความสุขจิตก็มีสมาธิทั้งนั้นแหละ นะ สมัยพุทธกาลมีพระองค์หนึ่งนะท่านบวชแล้วก็ท่านก็ไม่ได้อะไรเลยคนอื่นรุ่นเดียวกันนะเขาเป็นพระอรหันต์พระอนาคาอะไรนะท่านยังเป็นปุถุชนเต็มรูปอย่างเดิม จนกระทั่งท่านท้อแท้ใจนะวันหนึ่ง ท่านเอามีดโกนมาเชือดคอเลย รู้สึกโง่หลายตายซะนะ เชือดคอขณะที่เชือดคอไปก็นึกขึ้นมาเสียใจ บวชมาทั้งทีไม่ได้อะไรติดตัวเลย เสร็จแล้วก็เฉลียวใจขึ้นมาว่าเอ๊ะจะว่าไม่ได้อะไรเลยก็ไม่ใช่นะ ตั้งแต่บวชมาเนี่ยตั้งใจรักษาศีลอย่างเข้มงวดเลย ไม่เคยด่างพร้อยเรื่องศีลเลยพอใจคิดว่ามีศีลอย่างดีไม่ด่างพร้อยนะใจมีความสุข ใจมีความสุขสมาธิเกิดนะสมาธิเกิดท่านเดินปัญญาต่อเลยดูกายดูใจมันร่างกายมันจะตายใจเป็นคนดู ท่านบรรลุพระอรหันต์ในขณะที่ตายนะแต่อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวห้ามเลียนแบบ เลียนแบบตายแง่แก่ ทำไมแค่คิดเรื่องรักษาศีลอย่างดีสมาธิก็เกิดเห็นไหม งั้นสมาธิจริงๆนะรู้จักเลือกอารมณ์นะอารมณ์อะไรที่คิดถึงแล้วมีความสุข ก็ให้ใจอยู่กับอารมณ์นั้นใจจะได้ไม่ฟุ้งซ่านไปสู่อารมณ์อื่น นะใจก็จะมีสมาธิขึ้นมา เรียนหลักนะเรียนหลักเอาไว้ ส่วนจะนั่งหายใจแล้วจะสงบไม่สงบส่งหน้าส่งหลังอะไรนี่ต้องมาเรียนกันในรายละเอียดนะแต่ขั้นแรกต้องให้ได้หลักซะก่อน ถ้าไม่ได้หลักนะทำสมาธิยาก